อันนี้ยามแล้งเด้อเพื่อนๆ หน้าแล้งเด้อจ้า เดือนมกราเด้อจ้า บ่แม่นหน้าฝนเด้อจ้า หอยมันมาซ้อน้ำไหลเพื่อน หอยมันมาส่อง มันมาส่องป่องน้ำไหล มันอยากหนีเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ ดำเต็มอยู่เพื่อน หอยเด้อนี่จ้ะ หอย จ้ะ ในสวนยายทองเองจ้า แต่ว่ามันหังมีความอุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ ดูจ้ะ น้ำไหลลวดลวดลวดออกมา ท่วมผักกาดจองแล้วจ้า ท่วมบักหอยแล้วจ้า แล้วก็สิไหลลงไปนำร่องป่าบักเงาะไปพู้นละจ้า ไหลไปไกลๆ พู้นละจ้า ไหลไปป่ายางพู้นละ ป่ายางนาในป่ายางพาราเนาะจ้ะเนาะ พู้น บ่อนเห็ดออกแล้วบ่ปะนี่